ธุรกิจเครือข่าย MLM นะครับสามารถสร้างรายได้เปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่คนส่วนมากยังไม่เข้าใจ และธุรกิจ MLM คืออะไรกันแน่ MLM คืออะไรเหมือนกับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า MLM นะครับย่อมาจาก Multi Level Marketing คือการตลาดแบบหลายชั้นหรือการตลาดแบบเครือข่ายเป็นการตลาดในรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้การขับเคลื่อนสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคซึ่งมีอยู่หลักๆอยู่5ช่องทางครับ 1. การขายปลีกคือการซื้อจากร้านสะดวกซื้อต่างๆร้านขายยาห้างสรรพสินค้าร้านขายของชำหรือเราเข้าไปซื้อสินค้าในร้านใดร้านหนึ่งนั่นคือการขายปลีก 2. ขายตรงคือการเคลื่อนสินค้าผ่านเทคนิคการขายซึ่งผมเชื่อครับว่าหลายคนคงได้เจอมากับตัวเองเช่นการขายประกันการขายเครื่องครัวตามบ้านเรือนการขายเครื่องกรองน้ำซึ่งเอาตรงๆนะครับขายกันซึ่งหน้าก็ว่าได้ 3. การตลาดหลายชั้นหรือการตลาดแบบเครือข่ายคือการแนะนำบอกต่อสินค้าเล็กๆน้อยๆให้กับคนในครอบครัวญาติหรือเพื่อนๆของเราเป็นของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันโดยที่เราไม่เน้นขายเป็นหลักซึ่งหลายคนยังคงสับสนเกี่ยวกับการตลาดเครือข่ายและแชร์ลูกโซ่ซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในช่วงท้ายครับ 4. การตลาดแบบส่งตรงคือการที่เราส่งสินค้าทางไปรษณีย์สั่งสินค้าทางโทรศัพท์หรือทีวีไดเรก 5. การตลาดออนไลน์คือการขับเคลื่อนสินค้าหรือบริการโดยใช้อินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์เป็นตัวกลางเช่น Shopee Lazada เป็นต้นสิ่งที่ทำให้ MLM นะครับแตกต่างจากการขายอื่นๆก็คือการอุปถัมภ์หรือการสปอนเซอร์ผู้จำหน่ายใหม่ๆเข้ามาและสอนให้เขารู้วิธีที่เราทำอยู่สอนทุกสิ่งทุกอย่างคอยดูแลและให้กำลังใจในการทำธุรกิจจนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จการอุปถัมภ์นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้การตลาดแบบเครือข่ายเติบโตแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอุปถัมภ์คนทั้งโลกนะครับแต่เป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแบ่งปันและบอกต่อโอกาสทางธุรกิจหรือขับเคลื่อนสินค้าคนละเล็กคนละน้อยผ่านเครือข่ายผู้บริโภคของเรา บริษัทธุรกิจเครือข่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเสียเงินมหาศาลเพื่อการโฆษณาเพราะอะไรครับเพราะการโฆษณาที่ดีที่สุดคือการบอกปากต่อปากใช้ดีจึงแนะนำบอกต่อของสมาชิกให้ขับเคลื่อนสินค้าเข้าสู่ระบบโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อของมากๆเลยเพียงแค่เครือข่ายผู้บริโภคของเราซื้อกินซื้อใช้คนละเล็กคนละน้อยก็สามารถมีโอกาสสร้างรายได้แบบทวีคูณในธุรกิจเครือข่ายได้แล้วแม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ขายของเก่งก็ตามยิ่งเรามีเครือข่ายผู้บริโภคมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็จะกลายเป็นนักธุรกิจอิสระที่ประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราจะได้เป็นนายตัวเองในไม่ช้าแล้วรายได้แบบทวีคูณในธุรกิจเครือข่ายจะเป็นอย่างไร คลิปวิดีโอถัดไปผมจะมาเล่าให้ฟังครับกับผมอาร์ม พรพิพัฒน์